ใจผมยังนึกว่าคนนอกอย่าเสือกอย่าสทรมาก ให้หน่วยงานที่เขาดูแลทำงานไปตามปกติ เขาก็จะรู้ข้อมูลว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็ผมเชื่อว่า ในแง่ของการเจรจาอย่างคอรันทรัมป์เนี่ยผมว่า เขาจะมาเลือกปฏิบัติกับไทย ในกรณีเวียดนามให้เท่านี้ อินโดนีเซียให้เท่านี้เขาจะมาเลือกปฏิบัติกับไทย มากกว่าคนอื่นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไปได้ยาก อย่างน้อยก็ต้องมีเหตุมีผลว่ามันก็ควรจะใกล้ๆเคียงๆกันเป็นต้นเหมือนผมว่าอันนี้ให้หน่วยงานที่เขาดูแลเนี่ยเข้าไปดูแลโดยตรง รับผิดชอบโดยตรง อย่าวุ่นวาย อย่าคนนอกไปวุ่นวายมากเกินไปนะครับ เพราะมันมีคนที่รับผิดชอบอยู่แล้วครับ นั่นประการหนึ่ง ส่วนปัญหา ผมว่าปัญหาหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือ อาจจะไม่ใช่เป็นที่เราพูดกันเวลามีการถามผู้นำก็คือเรื่องคอร์รัปชัน ขณะนี้ต้องยอมรับนะว่า เรามีปัญหาเนี่ยหลายเรื่องมันสะดุดด้วย ผลประโยชน์ จะไปทำอะไรนิดต้องจ่ายทำอะไรไหนต้องจ่าย ชนผู้ประกอบการใหญ่ๆเนี่ยยอมรับกับผมเลยบอกว่าท่านชวน ต้องไปเปิดบริษัทที่สิงคโปร์ไว้หนึ่งบริษัทนะทำทำไมเนาะ เวลาทำสัญญากับต่างประเทศ ให้เอากฎหมายไทยก็ไม่เอา ต้องใช้กฎหมายสิงคโปร์ ผมได้ยิน2บริษัทที่บอกผมเรื่องนี้ เพราะอะไรเพราะว่า บ้านเรามันไม่มาตรฐาน กฎหมายเราไม่ใช่ด้อยนะกฎหมายใช้ได้ แต่เขาไม่เชื่อเขาเห็นตัวอย่างว่าเลือกปฏิบัติ ที่คน มีการปฏิบัติพิเศษต่อคนบางคน ก็ทำให้ความเชื่อถือเราเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันเนี้ยที่จะต้องรัฐบาลใช้สิ่งเหล่านี้ให้ได้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามความเท่าเทียม ตามกฎหมาย กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ผิดต้องผิดถูกต้องถูก อย่าไปเอาพวกเอาเส้นเอาอะไรกันทำให้มีปัญหา